ไปพี่เชอร์
เร็วพี่เชอร์
ฮะ
เร็วๆเมื่อกี้เต้นให้ดูตั้งหลายรอบ
ไม่เอา
เร็วลองหน่อยพี่เชอร์ไม่เต้นอ่ะ
แล้ว พี่เชอร์ไม่เต้นอ่ะ นี่ทำอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
อย่างนี้
มาเร็วพี่เชอร์
มาโชว์สิ
ไม่ได้เอามาอยู่ข้างบน ใช่ไหมไฟหรอ
ใช้ คือเน็ตตัวเองเร็วกว่า Wi-Fi
ใช่ใช่ใช่
ใช่
โดยส่วนใหญ่
สวัสดีทุกคนนะคะ มา ไลฟ์หน้าเหลืองอะเพราะว่าไฟมันเหลือง ไม่เชื่อมาดูไม่เชื่อเหลืองมาก
เธอปรับเป็นไอ้นี่มันมีที่ปรับ
โหยิ่งปรับยิ่งไปเนี่ยอันนี้ดีสุดแล้วดีสุดแล้ว
จริงเหรอ
นี่ไง
มันมีรูปแบบลองอีกเอามือออก มือออก
อ่ะ ใช่ที่ปรับอันนี้แล้ว
ไม่นี่ไงขอใส่ที่ปรับนี่ไง
โอ้โหขาวขนาดนี้เลยเหรอ
เอา ก็จะได้ไฟ
อุ้ยขาวแล้วแต่
โอไง
โอ้โหตาแตกหมดเลยนะขาวไปเปล่า
เอา เอาขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยหรือว่ามันเหลืองที่หน้าหนู
ไม่ใช่มันเหลืองที่ไฟด้วยทุกอย่างเลยแต่ว่าฟิลเตอร์อะไอเนี่ยถ้าเป็นฟิลเตอร์ขาวมันจะช่วยให้ภาพขาวขึ้นไง
เอาเหรอ เหรอ
บางที่อะแสงไฟถ้ามันขาวไปก็ต้องใช้อันอื่นไง
โอ้มันเนียนเลยเนาะ
นะก็
รูขุมขนมันไม่มีเลยเนาะ
ใช้สไตล์นี้เลยไงเนียนใส ถ้าธรรมชาติก็จะเป็น
อ๋ออันนี้ธรรมชาติธรรมชาติร้านนี้ด้วยเหรอ
เออไม่รู้เว้ย
มันรวมกันได้ปะ เอออันนี้แหละเนาะอันนี้ก็ได้
มันรวมกันอยู่ ขาวแล้วเห็นไหม
ขาวแล้วทุกคนหรือว่ามันอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันก็ขาวนะเนี่ย เชอปรางเชอปรางอาริโกนจีเนี่ย
เขาลองเล่นตั้งนานเหมือนกันว่าทำยังไงดีไฟในห้องมันไม่สว่าง
อุ้ยพอพี่เชอมาเนี่ยเป็น1,500เลยอะ
ว้าว
ทำไมอะ
ไม่รู้
เต้นให้พี่เชอร์ดูตั้งกล้องแล้วก็
อ๋อ
ทำไม
ใช่ไหมพี่เชอดู
อีกแล้วเหรอพวกเธอ
นี่มันแบบ
มันต้องตั้งไปด้านนู้นเลยต้องอยู่ไปอยู่ไกล
เธอจะแกล้งอะไรฉัน
พี่เชอร์ต้องอยู่ในเฟรมด้วยนะ
โหแล้วชุดฉันไม่ได้แบบมีความเข้ากันเลย
พี่เชอร์ต้องอยู่ในเฟรมด้วยนะ 5 6 1 2 3 4 6 เออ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 
อันไหน ไปพี่เชอร์
เร็วพี่เชอร์
ฮะ
เร็วๆเมื่อกี้เต้นให้ดูตั้งหลายรอบ
ไม่เอา
เร็วลองหน่อย
แล้ว
เย้
ลุกด้วย
เอวเราอ่ะเอวอ่ะ
มี
ไม่เอา
พี่เชอร์เร็ว
พี่เชอร์ ขินอะไร
ไลจี้ไม่เอา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เอามุดโตแล้วล่าสุด
BNK คือรวมกันไม่ว่าจะเป็นร่างใคร
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าอะไร
พี่เชอไม่เต้นอ่ะ
พี่เชนไม่เต้นอ่ะ นี่ทำอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
อย่างงี้
มาเร็วพี่เชอ
ปา ปาดักปาเอ๊ะเอ๊ะอย่างงี้
มาเร็วเอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่แรกตั้งแต่นี้
มาเดินต่อกันไปเรื่อยเอานี้ก่อนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเธอไปขวาแล้วเราไปซ้ายว่า two three ไปตึ๊ด ตึ๊ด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 ไปตึ๊ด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 
ไปซ้าย ตึก โอ้สนุกจังเลย เขาว่าไงอ่ะ
เฮ้ยนี่ไม่เชยยอมเต้นเลยนะเนี่ย ปกติเขาไม่เต้นนะเนี่ย
เด็กพวกนี้แกล้งพี่เชอ
ดีดอะไรกัน
น้องชอบเต้นอะไรอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเต้นน่ะ
ไม่ได้แกล้งพี่เชยอยากเล่นด้วยพี่จะมาขอเล่นด้วยทุกวันแหละ
เฮ้อ
แล้วให้พี่เชอเล่น From the top แล้ว
อุ้ยไม่เอา ไม่เอา advance ไป
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวพี่เชยเลิกคบมันนั้นไม่ได้
เลิกคบเลยเหรอ
ใช่
โอ้ใจร้ายจัง
วีจี้อยากแกล้งพี่เชอ ไม่แกล้งหรอกเพราะว่าแบบ ยังไม่คบแกงมากพอมันไม่แบบมีขบวนการ
นี่ไงอยู่นู่นไง
ว่าเวลาโดนด่าเดี๋ยวโดนสองคน
คนหนึ่ง
ชวนคนซื้อ two shot หน่อยนะคะก็
อ้าวมันดูไม่ได้เหรอ
มา two shot กันได้ทุกคนเป็นแบบว่าแบบใหม่เป็นแบบยืนถ่าย
จะเห็นก็ตอน
อ๋อ
เราได้เป็นตัวแบบกับวิริยะเรียบร้อยแล้วเรารู้สึกว่ามันรู้สึกมันใกล้มากเลยนะเอาจริงๆไอ้ที่กั้นอ่ะรู้สึกว่ามันใกล้กว่าเดิมเยอะเลยอะพี่เชอ
อันไหน
ใช่ใกล้มาก
ไอ้เหมือนไม่มีแผ่นใสกันเลยตอนยืนกันจริงๆอะ
ก็ดีแล้วเป็นอีกรูปแบบ
ดีเหรอ
แค่ระวังเอ้ยเขาจะกั้นทั้งฟองเปล่า แบบ
ไม่ไม่ไม่
แค่แบบส่วนนี้เหรอ
แค่หมายถึงว่า
ครึ่งหนึ่ง
อันนี้หมายถึง
แผ่นพลาสติกอะ
เออประมาณ
อะไร
เดี๋ยว TikTok แล้ว
อะไรอะ
ตื่นตื่น
ไม่ใช่มั้ง
ตื่น เอา
เลย ก็แรปแล้วบอกพี่เชอขับนิ้วชี้
ไม่ได้ขำนิ้วชี้ชอบไม่เทพไม่ชอบบ้าจี้
ไม่
ไอ้
จี้ไปชวนเขามาเล่นเกมเร็ว
ไปชวนใครฉันก็ไม่กล้าชวนเหมือนกัน
ไม่ชวนเราต้องไปออกกำลังกายแล้วมันถึงเวลาเราละ
ก็ไม่กล้าชวนเหมือนกัน
พี่เชยถ้าพี่เชยอยู่ตรงนี้พี่เชยจะหิว เชื่อหนูดิ่
ใช
จริงพี่เชิญหนูอยู่ข้างล่างน้ำหนักหนูขึ้น
อยากเล่นเกม
กิมอะไร
พวกเราจะหลับแล้ววันนี้เราไปทำงานกันมา
วาดรูปวาดรูป อ่ะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วไงต่อ
ใช่ทุกคนอยากฟ้อง
อ่ะ
เอ้า
ฟ้องอะไรหรอ
อุ้ย
ไม่ใช่เรื่องหนู
เริ่มเต้นได้เลย
ใช่
<laughs>
ทุกคนเราสะบัดได้อยู่คนเดียวเอง
เอ้าก็ทรงผมคนอื่นมันไม่ได้อ่ะพี่เชอร์เนี่ยผมหนูยาวขนาดนี้มันเข้าปากเข้าหน้านะ
ปกติพวกแกเต้นกันแรงมากฉันก็นึกว่า
ว่าซ่านแล้วโบอันเท่านี้
เออ
แต่มันจะหลุด
แล้วลุกที่เหลือก็คือแบบป้ารอบนี้เต้นเบาเฉย ไม่เบาหรอกแต่ว่าหมายถึงว่า
ทุกคนรู้ป่าวว่าพี่เชอร์ขอเต้นใหม่ด้วยอะไรรู้ป่ะ พี่ขอเต้นใหม่ได้ไหมอะพี่สะบัดผมแรงเกินไปทำไม
ก็ไม่ตอนท่าหมุนนะเธอไม่เห็นเหรอที่ตอนถ่ายมาคือฉัน
ท่าไหน
ท่าหมุนเนี้ย
อ่ะ
แล้วผมมันอะคือหันมาหน้ายังไม่โอเค
เออแต่เขาเป็นอะไรกับช็อตนี้ของพี่เชอร์มาเวลาช็อตเนี้ยพี่เชอร์จะชอบโดนถ่ายช็อตนี้ตั้งแต่ใน MV แล้วอะ
ใช่ แล้วคือแบบมาแบบโอ้โหผมยังไม่เข้าที่เข้าทางแล้วมันมาจิกกล้องอะไม่ทันแหละ
ได้อยู่
แปลว่า
เราคือรู้ป่ะเวลาเราไปไหนใช่ป่ะแล้วแบบตอนแรกวันนี้เราไปรายการแล้วทีเนี้ยเราเหมือนยังเขาเรียกว่าอะไรไม่อะ
ไม่ได้ติด
พี่เชอร์เขาจะทำอะไรนะอ๋อ
นิ้วไม่เหรอ
เออจะแบบว่ามิ้วไม้อะไรอย่างงี้พี่เชอร์ว่า พี่เชอร์ก็พูดออกมาเลยต้องเปิดไมค์ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาไม่ปรึกษาคนอื่นเลยแล้วคนอื่นเขาก็แบบเห็นพ้องต้องกันอะเธอเป็นพี่เชอร์คนเดียว
อะไรอ่ะอีสโปสมันดู นั่นแหละจำมัน
ช็อต damage อ๋อมันเป็นช็อต damage พี่เชอร์
ไม่ใช่
ทำไมวันนี้เลือกใส่สีม่วง เพราะว่าไม่มีเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนใส่ตามวันด้วยอะไอยใส่ตามที่แบบใส่มูอะ
มีเหตุผลด้วยเหรอ
เออหยิบอะไรได้ก็ใส่
นั่นแหละวันนี้ตอนเต้นก็เลยไม่มีใครเต้นอีกรอบของเรา
ใช่เพราะว่าเดือนหนึ่งเขาแบบจะถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคนก็มองหน้ากันเพราะว่าใครก็ได้ห้ามพี่เชอร์หน่อยพี่เชอร์จะพูดอีกแล้ว
แต่แล้วกูไม่เอาด้วยก็ตามนะเนี่ย ปกติพวกเจ้าเต้นกันแรง
This
ก็เลยเพิ่มแรงเข้าไป
เออ วันนี้
ไม่แต่ว่ามันมีจังหวะเราก็ไม่รู้ว่าจะตัดยังไงนะแต่ว่ามีจังหวะอีเมกอีเมกนิดนึงด้วยแหละ
ก็จะเอามารวมๆกัน หาอะไรกินอีกแล้ว อยากเป็นดาว TikTok
เจอไม่ถ่ายสักทีละ
ชอบเสื้อตัวนี้
จริงเจอแบบว่าพวกเธอไม่หายสักทีเนาะ
ก็มันขี้เกียจไงพี่เชอร์
ได้ตลอดเวลาด้วยนะ
มันไม่ได้อยากเต้นเพลงนี้ในเพลงที่อยากเต้นอยู่
เต้นได้
ไม่มันมีเพลง
สอนเชื่อเต้นไหม
ไม่
เอ้า
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยว spoil เหรอไม่ได้เหรอ
spoil อ่ะพี่เชอร์มันค่อนข้างแรง
เลิกยัง
เนี่ย44แล้ว ก็ไปก่อนเที่ยงคืน
ไป
เชื่อว่า
เราต้องออกกำลังกายให้คืนนะ
อ๋อหรือว่าจะขึ้นมาออกกำลังกายเหรอ ชุดนี้เลยปะชุดนี้ได้ปะ
ไม่ได้
เนาะทำไมวะ
มันร้อนไหมพี่
เอ้าขับเหงื่อไงใช่ปะ
แล้วแต่คนแบบ มันก็
เป็นลมขึ้นมาทำไงอะ
ไม่มั้ง
พี่เชื่อว่าที่มันจะไม่เป็นลม
ทำไม ไม่เป็น
น้ำวันนี้3 เซน
เฮ้ย พี่เชอร์รู้ปะระหว่างรอเรียกอะแต่ที่หนูเดินไปเดินมาหนูกินไปห้าหกไม้อะ ลูกชิ้นอะ
อยู่เลย
กินอยู่คนเดียวไม่มีใครเบรกเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เธอจะเปลี่ยนชุดปะ
ฮะ
ต้องเปลี่ยน โอ้โหนานอีก2
เปลี่ยนกางเกง
นาที
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโทษโทษโทษ ตั้งใจ
เอาขาเราไปทำไม
โอ้โอ้
เย้ ถึงที่ออกกำลังกายแล้ว บ๊ายบาย
ลุกมาเดี๋ยวนี้
ไม่
ลุกมา
อะไรนะ
ลุก
ฮะ
ลุก
ไม่คุยกับหมอนอยู่ หมอนมันบอกว่า โอเค เรารักนาย
ลุก ลุก
Please never อุ๊ย มุมนี้ไม่ได้เลย
Every night in my head
บ๊ายบาย
นี่
อุ๊ย
ลุกขึ้นมา
จงลุกยืนขึ้นมา ลุกขึ้นมาอีกครั้ง
ฉันต้องใส่เลกกิ้งไหมเนี่ย ใส่ขาสั้นได้ไหม ฮะ
You. California dreaming about you.